อ้าวโดดแล้ว
โอ้ยปุ่มนี่พี่น้องเอ้ยมานะ สวัสดีครับพี่น้องครับถ้ามาลุ่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai คือเก่าพี่น้อง เขามาดักเอามองนี้ครับน้องปอกประตูน้ำเลยนะครับ น้ำมันบ่ไหลแล้วพี่น้อง บ่ไหลก็หาหมองยกง่ายคือกัน <laughs> น้ำไหลก็หาหมองยกยาก เป็นยังไงเนาะ มีมาโดดมายังบ่ ปลาใส่ตามพี่น้องตัวแรก ปึ๊บ ตัวปลาพี่น้อง สองตัวครับ นึกว่าสิบ่มี นี่พี่น้อง ปลากอหลังให้นะครับ ปลาหลังเกาะ นี่ มาละพี่น้องมาละ นึกว่าสิบ่มีปลา ต้องดักเอาพี่น้อง ยกเรื่องยกหยังก็บ่ได้ครับต้องค่อยๆวางไว้ยังสิแล้วพี่น้อง น้ำมันบ่ไหลอะครับ ตัวปลากับพ่อได้อยู่พี่น้องรุ่นนี้นะครับเนี่ย ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ครับก็ละ ปลาสอยกับสิรุ่น รุ่นนี้พี่น้อง
อืม แต่ตัวโตไม่ค่อยมาแล้วล่ะถ้าน้ำไม่ไหล
เดี๋ยวก็มาครับพี่น้อง ดักเอา แต่ว่าต้องถาน้ำไม้ครับน้ำไม้มารอบไม้ไข่อยู่พี่น้อง
ก็จะเปิดมาบ่ดู
อืม ดักเอาอย่างสินะครับอย่างใดก็ฝากไว้นะครับพี่น้องครับใครสนอกสนใจยอดำพิเศษย่อขาวพิเศษหรือจะเป็น กระโปรงยกย่อพี่น้องก็สอบถามคำมาได้ครับ หรือจะเป็นกล้องแกงอลูมิเนียมนะพี่น้อง ครับหรือจะเป็นพี่น้องทางสปปลาวครับสนอกสนใจก็ทักเข้ามาได้พี่น้องอยากได้อุปกรณ์ยกย่อครับ เข้ามาทักมาสอบถามได้ครับก็มีบริการจัดส่งคือกันครับผม แดดฮ้อนแต่เช้าพี่น้องวันนี้ แดดคักแดดแน่ แต่ยังมื้อเช้าเย็นๆอยู่พี่น้องยังเย็นๆอยู่ สวยๆมากอะ แดดละบาดนี้น้ำน้ำหมอกก็ลงแห้งครับ มาเบิ่งครับพี่น้องสิมีปลาปากมีปลา ปลาคอมาโดดโซ่บ่มันนี่ อืม ใส่เก่งหน่อยพี่น้องเอ้ย แน่มาสิบ่เห็นตัวปลา ไปทางงัดบ่รอบนี้ โอ้
ปลาสลิด
ปลาสลิดพี่น้อง
เป็นไปได้ไงปลาสลิด
ลงมาจากไหนเนาะบาดนี้ปลาสลิดนี่ นี่น้อง
ปลาสลิด
มาตัวเดียวครับ นี่มันปลากีเดือด โอ้ยเหลือสองตัวพี่น้องเลย เอาเอา หัวเสียบเลยฮะ บ่ดินบ่ยังเลยพี่น้องเลย ตัวบกอ้วนยังพี่น้อง นะ ปิ้งพี่น้องเอ้ย มันปิ้งทอด มันมาโดดเดี๋ยวบ่ปลาสอย บ่โดดบ่ยังเลยพี่น้องเอ้ย มันตัวใหญ่มันก็สิมันก็สิอุปปูกว่านี้พี่น้องเอ้ย
อ้วนปุกลูกไปเลย
มีเสียงนะพี่น้อง มาบ่นจังซั่นนะ
บ้วนไปเลย
อีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว สีโตครับรอบนี้ ขาย่อ
ขายอทิมหัว
ใส่ตัวนี้ยังไม่ทันมาโดดเลยมันเนี่ย
ปลามันก็บ้วนดีนะ
อืม บวนดีพี่น้องคนละ
มันบ้วนจุกจักจุกจักอยู่ แต่มองนี่มันยังไม่ทันได้มา
เสียงเดียวขึ้นมามันบดไหลขนาดก็ต้องดักเอาสิครับผม มีบ่
อัน
เอาไปติดจังสิเอา
อัน
ตรงกลางมีบ่
บัว
โอ้ เอาพุ่นดีพี่น้องพุ่นละเอา
ก็ตัวนู้นแล้วมันดิ้นนะ
ปลาใส่ตันปลากีเดิดหมอ อ๋อลุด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 
ไม่รู้เดี๋ยวมันขาบไปเห็นไหม
อืม มันกัดย่อพี่น้องเลย
ปล่อยปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
ไปมันก่อนเลยนะ ใจหนึ่งก็ย่านขาย่อพี่น้องดึงมาหลายก็
อืม
ย่านย่อขาดไปอีก มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเออ
ปลาคุยลาม
ก็สิพ่อนี่ยังสิพี่น้องเอ้ย ไปคุยล่ามไปคุยล่าม ปลาสอยไปซ้ายปลาสอย อืม จักตัวรอบนี้พี่น้องซี่พี่น้องรอบนี้ พาอีดาบ โอ้เสียพี่น้องเลย ปลากุล่าม อืม แทงตาพี่น้องเลย โอ้โห ผักตบออกกันเอ้ผัก บุ้ง ปลากระจกพี่น้อง เห็นว่าไปเข็ดปลาแดกพี่น้องเลย ตัวมันใหญ่ครับ อืม <laughs> โดยพระผลแล้ว ใส่หัวแข็งพี่น้องเลย ก็ที่พ่อ อืม โอ้ปลากีเดือดพี่น้องเอ้ย กีเดือดเหมาะ
ตัวจิ้วดึง
ถอดมากิน ข้ามละโตเลยพี่น้องเอ้ย ไปตากแดดแห้งกะสิ
ว่าเหลืออย่าง
เห็นบ่เหลือหยัง ถอดมาข้ามละโตหล่น
แห่งโคโล อ้าวโดดแล้ว
อื ม โอ้ยปุ่มนี่พี่น้องเอ้ยมานะ ปลาสอยหัวแข็งตัวหนึ่งครับ ตัวโดดโซ่นะพี่น้องเอ้ย เห็นโดดมาตัวหนึ่งก็ดีใจล่ะ ปลาใส่ตัน ดักไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย อาจจะบ่ได้ติดแบบเป็นปุ่มเป็นหยังสิครับ นี่ก็ยังพอได้อยู่ครับมาทีละโตสองโตสิครับเก็บไปเรื่อยสิ แต่พวกปลาป่าพอเห็นเห็นเลยครับมันนี่ <laughs> เห็นแต่ปลาใส่ตันกับปลาสอยครับสอยของแข็งกับโดนๆมาเถื่อ ปลาคอคือสิบ่มาแล้ว
คือมาดูแท้
<laughs> มาคว้างนี่บ่ได้ปลาคอพี่น้องพอสองเถื่อละ พอยืนมองนี่เทื่อนึงแล้วก็ข้างในเทื่อนึงครับ บ่ได้พอโต ตรงมีจักมือแล้วลงลงมาเขาย่อนี่ มันก็พอได้อยู่พี่น้องยกไปเรื่อยจังซี่แหละครับพ้นมักยกมันก็ยกได้แบบเบิดมือจังซี่ มันก็บ่ได้ว่าหายไปเลยครับมันก็พอได้อยู่ครับ โตสองโตมันยังฟุกมันก็คือบางหันแหละครับได้หลาย คือหล่อบางหันนะ อันน้ำไหลมันบ่คิดบ่ได้คิดยากพี่น้องอันนี้น้ำบ่ไหล หาไปบ่รอบนี่ อืมอืม เอา ไปข้างไหนแล้วบางหัน
รู้แล้ว
โดดทะลุย่อไปเลยพี่น้องเลย ตัวใหญ่ครับ สองครับรอบนี้สอง ไปเก็บเล็กผสมหน่อยไปพี่น้องเลย พอได้ไปทอดพอได้ไปทอด อืมอืม
ปลาเข็ง
ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งรอบนี้
ตัวแทบไม่เห็นเลย
ตัวปลาเข็งกับตัวนี้มันเป็นซ้ำกันนะรด ปลาใส่ตา ปึ๊บ
เป็นยังไงน่ะ
ตัวปลานอนหน้าพี่น้องเลย
โค้ลงไปเลย
<laughs>
ไหลตายอลวดลวดอยู่
รู้ไปเลยครับ ตัวใหญ่ครับ โอ
อืม้
จังมาโดดพี่น้องเลย
เพี้ยนน้อย
ปลาตะเพียนน้อยพี่น้องเลย ตัวปลา ตัวน้อยครับพี่น้อง
น้อย น้อยหนึ่ง
เออ อ่ะเดี๋ยวสิรักไปเลยพี่น้องยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม